สวัสดีครับ LED for Bike รับติดตั้งไฟสปอตไลท์ทั้งในและนอกสถานที่นะครับ วันนี้อยู่กับ Vespa GTS หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ติดไฟ มินิ ห้าสิบ วัตต์ หนึ่งดวงนะครับที่ โช้คหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูแสงไฟกันนะครับ ไฟมินิ ห้าสิบ วัตต์ ไฟต่ำ จะเป็นสีขาวนะครับ ไฟสูงจะเป็นขาวเหลือง เดี๋ยวดูอีกทีนะ ไฟต่ำเป็นสีขาว
ไม่รู้ไม่มียี่ห้อ
นะครับ เดี๋ยวดูหน้ารถ แสงจะเป็นประมาณนี้นะครับ Vespa GTS หนึ่งห้าศูนย์ ใช้สวิตช์เป็น on off on นะครับ ยึดกับ ขากระจก ทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ ก็ต้องเปิดกุญแจนะครับ ถ้าเปิดไฟแล้ว เปิดไฟแล้วลืมปิดไม่เป็นไรนะครับ ปิดกุญแจไฟก็ดับ แบบนี้ สนใจติดตั้งไฟสปอตไลท์ ติดต่อมาได้นะครับ LED for Bike คันหน้าจะเป็น รุ่นอะไร ไว้คอยติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ